ห่างจากตัวเมืองประมาณสักเจ็ดสิบกิโลเนาะสักชั่วโมงหนึ่งเราอยู่ใกล้ๆกับอุตรดิตถ์และแพร่นะคะเพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่ร้านได้เรามีหน้าร้านนะคะจำหน่ายผ้าทอพื้นเมืองทุกชนิดของจังหวัดสุโขทัยมีทั้งซิ่นราคาแพงๆที่เป็นงานฝีมือนะคะงานจกขนเม่นแบบนี้นะคะก็ราคาก็หลักพันขึ้นไปนะคะหลักห้าหกพันถึงหนึ่งหมื่นนะคะพวกนี้เป็นงานฝีมือแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นงานฝีมือด้านหลังนี่ก็ใช่ทั้งนั้นเลยแต่ละผืนทำกันเป็นเดือนใช่นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความชอบแต่วันนี้เรามาราคาเบาๆเป็นผ้าทอพื้นเมืองในท้องถิ่นนะคะแล้วก็เชิงตีนจกเป็นตีนจกยกดอกนะคะเป็นการทอมือแต่เป็นงานยกดอกงานยกดอกกับงานที่ปักขนเม่นเนี่ยมันจะต่างกันนะคะ สีสันแล้วก็ลวดลายมันจะเด่นชัดต่างกันนะคะท่านที่ชอบซิ่นจริงๆก็จะเอาเป็นแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะคะอันนี้เรามาราคาพันยังไม่ถึง สองพัน นะครับ มันจะ ต่างกัน นะคะเป็นซิ่นลายตาวาหรือซิ่นลายต่างๆของท้องถิ่นนะคะราคาวันนี้ทุกผืน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะเราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยวันนี้เรามาเป็นซิ่นโบราณซิ่นลายโบราณซิ่นท้องถิ่นนะคะมีลายต่างๆของงานท้องถิ่นบ้านหาดเสี้ยวนะคะบ้านหาดเสี้ยวที่ทอผ้ากันมากที่สุดนะคะทำตีนจกกันก็มาเลยผืนแรกนะคะผืนแรกซิ่นทอมือของเราเป็นงานเส้นฝ้ายละเอียดนะคะเส้นเล็กเพราะฉะนั้น เวลาในระหว่างการทอเราจะมีเขาเรียกว่าเส้นฝ้ายมันอ่อนเราก็จะใช้ยาสีฟันที่จะทำให้เส้นฝ้ายมันแข็งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีร่องรอยนะคะไม่ต้องตื่นเต้นซักก็ออกนะคะมาผืนแรกกันเลยเป็นซิ่นลายตะว้านะคะเป็นซิ่นลายตะว้าคือแบบนี้เลยสีเขียวมะนาวนะคะสีเขียวอ่อนเขียวมะนาวนะคะเขียวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อเชิงยกนะคะตีนจกยกทอมือไม่ใช่ทอเครื่องนะคะทอเครื่องจักรทำไม่ได้นะคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอ่าในจังหวัดสุโขทัยก็จะมีหลากหลายร้านค้าของเป็นเป็นงานผ้าทอแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างอยู่ที่การ การแมท ระหว่างเชิงตีนจกกับตัวซิ่นนะคะเพราะฉะนั้นร้านเราก็จะมีเอกลักษณ์ของร้านเรานะคะเราจะพยายามทำตัวซิ่นกับเชิงตีนจกที่มันแมทกันนะคะเพราะฉะนั้นในตัว ในตัวซิ่นที่เป็นสีเขียวเราก็จะมีเชิงตีนจกที่มีความเป็นเขียวนะคะมันจะแมทกันค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะจ่ายที่พนักงานส่งของได้เลย นะคะ มาผืนที่สองเป็นซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็นก็เป็นลายอ่าแบบนี้นะคะ เป็นริ้วๆ นั่นนี่คือลายเข็นของบ้านหาดเสี้ยวของท้องถิ่นเลยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ซิ่นเข็นก็จะเป็นสีเขียวตัดกับสีดำนะคะ เป็นลายริ้วๆแบบนี้ ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ ซิ่นเข็นอ่าจะเป็นเขียวเขียวช้ำๆ เขียวขี้ม้านะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สนใจผืนนี้ก็อ่าจับจองกันมาโทรศัพท์กันมา หรือไปชมที่หน้าเพจ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ นี่เป็นสีม่วงนะคะ ม่วงดอกมะเขือนะคะ เราพยายามทำสีที่มันแมทกัน มีมีความแมทกันนะคะ สีม่วงดอกมะเขือนะคะ ม่วงดอกมะเขือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มี เอฟ ซี มาที่ร้านหลายคนแล้วนะคะ บางคนก็แสดงตัวว่าเป็น เอฟ ซี บางคนก็เออฉันเห็นเธอแล้วล่ะ ฉันเห็นเธอทำคลิปอยู่ใน YouTube แล้วล่ะ เขาจะว่าอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ เขียวสวยมาก ของจริงเขียวสวยมาก เขียวอ่อน เขียวโศก เขียวด้านๆ อ่อนๆ เป็นเขียวอ่อนๆ เขียวมิ้นท์อะ สวยค่ะ สวยค่ะ เนี่ย เขียวนี้เลย เขียวมิ้นท์ท่านใดชอบนะคะ สีเขาจะไม่สดมาก ท่านใดที่ไม่ชอบสีสดก็เนี่ยสวยมากเลย มีวันนี้มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ ไม่มีสแปร์ไม่มีสำรองนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าหนึ่งผืนที่ขายไปก็จะหมดไปนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งไม่แพงเลย เราอ่าส่งให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายในการส่งนะคะ มาผืนนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ เป็นลายตะล้อนะคะ ลายตะล้อ นี่เลยนะคะ สวยงามกับเชิงตีนจกนะคะ ตีนจกของซิ่นตีนจกของบ้านหาดเสี้ยวก็จะเป็นแนวนี้นะคะ มีหัวซิ่นสีแดง เชิงตีนจกสีแดงประมาณนี้นะคะ ริ้วเล็กๆนะคะ เป็นลายพื้นบ้าน สีน้ำเงินนะคะ สีกรมท่าหรือสีน้ำเงินเข้ม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ศิลปะในการแมทแมทชิ่งระหว่างตัวซิ่นกับเชิงตีนจกนะคะ แม่ค้าเป็นคนจัดทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบในการเย็บต่อกันเนี่ยอยู่ที่คนเอามาปฏิดประต่อกันนะคะ คนที่จับคู่นะคะ ระหว่างเชิงตีนจกกับตัวซิ่นนะคะ อันไหนแมทอันไหนไม่แมทนะคะ ร้านแต่ละร้านจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเชิงตีนจกกับตัวซิ่นมาคนละเวลาเราเอามาแมทชิ่งกันเฉยๆนะคะอ่ะมาสีฟ้า คลิปนี้มีผืนเดียวนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ฟ้าเข้มนะคะ ลายตะว้าค่ะ ลายตะว้า เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ต่อด้วยเชิงตีนจกที่เข้ากันนะคะ เราไม่มีตีนจกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหมดแล้วนะคะสำหรับ ซิ่นสีฟ้านะคะ ซิ่นสีฟ้าตีนจกหมดแล้วกว่าจะทออีกก็คงนานไม่ทันการนะคะสำหรับวันแม่จับจองกันมาได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ จับจองกันมา คลิปนี้มีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ แจ้งแจ้ง อี พี ที่ท่านชมแล้วก็ผืนที่เท่าไหร่ เราจะได้เอามาดูกันนะคะอ่ะมาอีกผืนเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ แต่จะแตกต่างกับผืนที่แล้วเนี่ยผืนตรงนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ ก็เชิงนี่แหละค่ะ อยู่ที่แม่ค้าเอามาแมทชิ่งกันนะคะ เพราะว่าเชิงเนี่ยเขามีความเป็นเขียวเห็นไหมคะ เราเอามาต่อกัน เขามีความเป็นเขียวแล้วเวลาเราเอามาต่อกันนี่เขาเข้ากันนะคะ ชอบผืนไหนก็จับจองกันผืนนั้นนะคะ มีอย่างละผืน งานแฮนด์เมดจะมีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะ สวยงามนะคะ ตรงเชิงตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนตัวซิ่นนะคะ มีความสวยงามเหมือนตัวซิ่นนะคะ ลายตีนจกเด่นๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ มีอย่างละผืน รีบตัดสินใจนะคะ เพราะมันไม่มีให้เลือกอีกแล้ว กว่าเราจะวนมาเวียนมาอีกรอบมันไม่เหมือนเดิมนะคะอ่ะ อันนี้เป็นซิ่นลายตาล้อสีครีมงาช้างนะคะ ไม่ใช่สีเหลือง สีครีมงาช้างนะคะ สีออกงาช้าง แล้วก็เชิงตีนจกเห็นไหมคะว่าเราเอามาแมทชิ่งกัน เราต้องเลือกนะคะว่าตีนจกแบบนี้ควรคู่กับแบบไหน แล้วมันจะเด้งรับกันเองนะคะ มันจะ มันจะเข้ากันได้ดีเลยนะคะ เป็นสีงาช้างนะคะ แล้วก็เชิงตีนจกสีแดงสวยงามมาก มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะคะ ใครที่ติดตามชม YouTube กันอยู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เขาจะได้แจ้งเตือนว่าเรามีมาใหม่แล้วนะคะอ่ะมาอีกผืนหนึ่งเป็นสีเทาเงินนะคะ เป็นลายแคบแย้ของบ้านหาดเสี้ยวนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ทอผ้ากันเยอะๆ แต่นี้เป็นลายพื้นบ้านนะคะ เป็นสีเทาเงินเทาสว่างนะคะ ไม่ใช่สีฟ้านะคะ สีเทาเงินนะคะ ดูตาม แล้วก็เชิงตีนจกสวยมาก เห็นไหมคะ เชิงตีนจกให้มันแมทชิ่งกัน เขาจะมีความเป็นสีขาวๆนะคะ จะเข้ากับสีเทาได้ดีนะคะ นี่สีเทานะคะ สวยแปลกไม่เหมือนใครนะคะ จับจองกันมาได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ท่านใดไม่สะดวกโอนก็เก็บเงินปลายทางได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ มาผืนสุดท้ายนะคะ เป็นสีม่วง เป็นลายตะล้อนะคะ เป็นลายตะล้อเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงนะคะ ดูกันดูกันให้ดี แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีความเป็นม่วงนะคะ เขาจะมีความเป็นม่วง เพราะฉะนั้นมีความแมทชิ่งกันอยู่แล้วนะคะ เวลาดูของจริงเนี่ยสวยทุกผืนเลยนะคะ แม่ค้าไม่รู้จะชอบผืนไหนดีนะคะ ก็จับจองกันมาได้ เราไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะคะ ทำคลิปต่อเมื่อมีของใหม่มาเราก็จะจัดทำคลิปนำเสนอขาย แต่ไม่ใช่ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้น กว่าจะเวียนมาแบบอีกรอบที่เป็นสีนี้ก็คงนานนะคะ จับจองกันมานะคะ หมดไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย บาท ก็ถ้าอยากได้แบบไหนเรามาชมที่เพจร้านบานเย็นผ้าทอได้ ท่านใดเล่นเฟซเล่น เฟซบุ๊ก นะคะ ก็พิมพ์คำว่าร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ แต่ถ้าจะดูในช่อง YouTube เรามีช่องชื่อว่าช่องผ้าทอสุโขทัย นึกถึงสุโขทัย นึกถึงผ้าทอ นึกถึงเรานะคะ ยินดีต้อนรับถ้าทุกท่านได้มีโอกาสได้ผ่านมาที่ร้านนะคะ ร้านเราชื่อบานเย็นผ้าทอนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์